สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเครื่องรางของขลังทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัย อีกทั้งยังเชื่อว่าให้คุณในด้านคงกระพันชาตรีและสามารถป้องกันภูตผีปีศาจได้ และวันนี้ครับเราจะขอนำเสนอน้ำเต้าหมากทุยครับน้ำเต้านั้นเป็นอีกหนึ่งของมงคลตามธรรมชาติที่นิยมบูชาในวัฒนธรรมจีนมาตั้งแต่สมัยโบราณ บางก็เชื่อว่าเป็นภาชนะสำหรับบรรจุน้ำทิพย์และเป็นภาชนะเก็บยาสมุนไพรจึงทำให้มีการสืบทอดศรัทธาต่อมาครับว่าน้ำเต้านั้นจะช่วยรักษาสุขภาพและบรรเทาอาการเจ็บป่วยลงได้ยิ่งไปกว่านั้นนะครับน้ำเต้าในหลักฮวงจุ้ยยังเชื่อว่าสามารถดูดพลังงานที่ดีเข้าไปเก็บไว้จนทำให้คนในบ้านนั้นมีแต่ความสุขรวมถึงสามารถดูดพลังที่ไม่ดีเข้าไปจนช่วยให้คนในบ้านนั้นปลอดภัยจากอันตรายต่างๆสำหรับหลักการแขวนน้ำเต้านั้นนะครับให้แขวนน้ำเต้าไว้บริเวณหน้าบ้านหรือไม่ก็บริเวณกำแพงที่ติดกับสุสานวัดหรือโรงพยาบาลครับเพราะจะช่วยดูดสิ่งที่ไม่ดีให้เข้าไปในน้ำเต้าก่อนที่จะเข้ามายังบ้านนอกจากนี้นะครับหลายคนยังนิยมนำน้ำเต้าไปแขวนไว้ในห้องนอนของคนป่วยเพื่อช่วยให้อาการบาดเจ็บนั้นทุเลาลงรวมถึงยังนิยมแขวนไว้ที่หัวเตียงของคู่สามีภรรยาที่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันก็จะช่วยสานสัมพันธไมตรีให้หวานชื่นขึ้นได้ครับส่วนหมากทุยนะครับที่เป็นวัสดุในการใส่ลงไปในน้ำเต้าเพื่อช่วยให้มีพุทธคุณเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะหมากทุยนั้นจะมีพุทธคุณโดดเด่นในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอีกทั้งยังช่วยในเรื่องของคงกระพันชาตรีมหาอุดและช่วยป้องกันภูตผีวิญญาณปีศาจและคุณไสยได้อีกด้วยครับทั้งน้ำเต้าและหมากทุยนั้นนะครับถือว่าเป็นเครื่องรางที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะไม่มีการปลุกเสกก็ยังคงมีอิทธิฤทธิ์ที่เข้มขลังแม้ว่าจะไม่ผ่านพิธีกรรมใดๆนะครับก็สามารถใช้สำหรับป้องกันภูตผีปีศาจได้ใช้ได้ดีในเรื่องของแคล้วคลาดจากภยันอันตรายต่างๆและเสริมในเรื่องของคงกระพันชาตรีได้เป็นอย่างดีแต่ทว่าน้ำเต้าหมากทุยของร้านเรานะครับผมนอกจากจะมีความศักดิ์สิทธิ์ความขลังจากธรรมชาติแล้วเราก็ยังมีการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดังเพื่อช่วยให้พุทธคุณของน้ำเต้าและหมากทุยนั้นโดดเด่นขึ้นไปอีกซึ่งจะทำให้ความขลังนั้นทวีคูณไปเป็นเท่าตัวเลยทีเดียวครับการปลุกเสกน้ำเต้าหมากทุยนั้นเมื่อได้น้ำเต้าแล้วก็จะคว้านเอาไส้ในออกและเขียนอักขระลงไปจนเข้มขลัง น้ำเต้าหมากทุยจะถูกถักด้วยเชือก และนำไปแช่ในน้ำมันอีกที เพื่อใช้สำหรับพกติดตัวไปยังสถานที่ต่างๆ อีกทั้งยังเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำนะครับ ช่วยให้คงทนและอยู่ได้อย่างถาวรครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดนะครับ ต้องการที่จะบูชาน้ำเต้าหมากทุย เพื่อช่วยเสริมในด้านของแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตราย และช่วยเสริมด้านคงกระพันชาตรี ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ และถ้าหากว่าท่านนะครับมีข้อสงสัยอยากจะพูดคุยปรึกษาสอบถามกับเรา ก็สามารถติดต่อได้ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้นะครับ เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ฝากไว้ด้วย กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นๆ ของทางร้านเรานะครับ สวัสดีครับ